ทำไมละครสั้น Roblox มันสนุกจังวะ เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เจ้าอยู่ในละครสั้น
จะส่งมาละครสั้นก็ส่งให้มันดีๆเนาะ สุ่ม Robux เหรอ สุ่มอยู่แล้ว โอ้ สุ่มสิครับ โอ้ my god สุ่มเลย โอเคได้ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี ดวงน่าจะหมดไปตั้งแต่สุ่มพลัง ไปเดินเล่นดีกว่า โอ๊ย
ขอโทษครับน้อง เข้ากลุ่มพี่ไหมน้อง
เข้าครับ
ฉันขอเชิญเพื่อนใหม่ได้ไหม
ทุกคนตอบได้ สวัสดีครับ
ฉันขอเชิญเพื่อนใหม่ได้ไหม
ทุกคนตอบได้
สวัสดีค่ะ หนุ่มๆ
ชื่ออยู่บนหัวทุกคนนะ
ไปเล่นออบบี้3คนกันค่ะ หนุ่มๆ
กลุ่มเรามี5คนนะ กลุ่มเราไม่ได้มี3คน
โทบี้กับน้ำหอมก็ไม่ต้องเล่นสิ ไปกันค่ะ หนุ่มๆ
โทบี้แล้วเธอได้เพศรองแล้วก็สุ่ม Robux แล้วก็สุ่มพลังได้อะไรหรอ
ฉันได้ infinity กับพลังอะไรก็ได้ไม่จำกัดนะ
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่เรื่องจริง 5 ไลค์มาต่อนะครับ
ไอโทบี้มันโกหก
มีหลักฐานไหมว่าฉันโกหก
ฉันได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้เขาจะเปิดพลังเพศรองและก็ Robux
กลุ่มเราไม่ต้อนรับคนโกหก1 วันผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ
อีก2 ชั่วโมงเขาจะประกาศไปเล่นเกมกัน
ฉันขอเลือก
โอเค
เกม Forsaken
ชื่อก็ดูน่าสนุก
จอยตามข้ามา1 ชั่วโมงผ่านไป เกมโคตรสนุกเลย
ใช่ โคตรสนุกเลย
เกมอะไรโคตรน่าเบื่อ
เฮ้ยผู้ดีขึ้น
แล้วไงไอ้คนขี้โกหกแบลแบลแบล
ระบบจะทำการเปิดทุกสิ่งที่พวกคุณได้ใน 3 2 Robux ทุกคนได้ พลัง เพศรองของทุกคนมีคนโดนตอกแน่
ทุกคนฉันอธิบายได้นะ
ก่อนทุกคนจะเตะเองออกฉันขอสักที สรุปไอ้นั่นโดนแบน
โทบี้เราขอไปบ้านนายได้ไหม
เราไปด้วยสิ
อ่ะได้อ่ะที่อยู่
ฉันไม่ไปนะ
แต่พี่ที่บ้านฉันไปหยิบขนมมาแป๊บ
โทบี้เองเสร็จแน่
ทำไมรู้สึกแปลกๆพี่จะทำอะไรผมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ สุดสวยของผม
เสียงไรวะ ได้ยินแล้ว ต้องขึ้นไปดูละ ภาพบาดตาบาดใจ